สวัสดีครับพบกับผมโค้ชยอดนะครับ แล้วก็วันนี้เรามาวิเคราะห์กราฟทองคำกัน วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟทองคำกันครับท่ามกลาง การเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ซึ่งตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยคะแนนของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ก็คือนำอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับสุดท้ายแล้วคะแนนอย่างเป็นทางการแล้วใครจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนต่อไปนะครับ มาดูข่าววันนี้กันบ้างครับ ว่าข่าวนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกราฟทองคำนะครับ วันนี้ตรงกับวัน พุธที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ข่าวที่น่าสนใจนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ช่วงเช้าไม่ได้มีอะไร นอกจากข่าวที่นิวซีแลนด์นะ ตรงว่าเวลาบ้านเราประมาณ 04:45 นะครับ ไม่มีข่าวสำคัญสำคัญของ US นะครับซึ่งจะมีแค่กล่องส้มนะตอน สี่ทุ่มครึ่งนะฮะเป็น Oil Inventory นะครับ ซึ่งคิดว่าข่าวหลักน่าจะเป็นของคืนวันพรุ่งนี้มากกว่านะครับ เขาว่าคืนพรุ่งนี้เนี่ยหมายถึงคือคืนพฤหัสไปคืนวันศุกร์นะครับ ก็เป็นนี่ครับ Federal Fund Rate นะครับ แล้วก็ FOMC Statement Press Conference นะครับ ตอน 02:00บ้านเราอันนี้วิ่งแน่นอน การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ปัจจุบันนี้อยู่ที่ 5% นะครับ คาดการณ์ว่าจะปรับลงไป 0.25 เหลือ 4.75 ครับ คราวนี้มาไปดูกราฟทองคำกราฟ day กันบ้างครับ ในส่วนของตัว Trend Box วันนี้นะครับ บ่งบอกทิศทางแนวโน้มเป็นขา sell นะครับ ตอนนี้ sell กำลังกดลงมานะครับ โดยที่มีเป้าหมายขาลงในกรอบล่างนะ เพราะตอนนี้ผ่านไปแล้วเนี่ย3วันนะครับ 3 วันราคาเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบเล็กๆนะครับ 2749 หรือ 2750 ที่บอกว่า ถ้าจะกลับไปขึ้นเป็นแนวขาขึ้นเนี่ย ตัวกราฟทองคำเนี่ยจะต้องกลับขึ้นไปยืนอยู่เนี่ย 2750 ให้ได้นะครับ ตอนนี้ราคาชนไปชนมาเนี่ย3วันเนี่ยไม่ผ่านนะ แล้วก็ย่อลงมา โดยที่มีแนวรับด้านล่างอยู่ประมาณ 2730 นะถ้าวัดกันก็ประมาณ 2,000 จุดนะครับ วิ่งกันอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ส่วน Sto ของตัว day นะครับ มีตัดลงนะครับ เห็นไหมค่อนข้างตัดลงแล้วก็ลงจะเจน volume ลงนะครับ มีแนวโน้มที่กดลงมานะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลุด break out ไปด้านใดด้านหนึ่งนี่วิ่งแน่นอน คือถ้าเกิด break out มาด้านล่าง 2730 ลงมาในเป้ายังไงก็คือ 2714 เป็นเป้าแรก แล้วก็ 2700 เป็นเป้าถัดไปนะครับ ขาขึ้นเหมือนกันครับ ถ้าทะลุ 2750 ได้นะครับ เป้าถัดไปคือ 275 2760 2770 แล้วก็ไปที่ high คือ 2800 นะครับ นี่คือแนวโน้มขาขึ้นถ้าเบรกได้เดี๋ยวเราดูนะครับว่าจะเบรกในวันที่ ประกาศอย่างเป็นทางการใครจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา หรือจะเป็นค่ำคืนวันพรุ่งนี้ก็คือเป็นวันที่ประกาศการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ ไปดูในH4 นิดนึงครับ Time Frame H4 นี้ชัดเลยครับ นี่ อยู่ในกรอบนะไม่ไปไหนฮะ ยังไม่ไปไหน เนี่ยนี่กรอบชัดเจนนะฮะกรอบประมาณ 2,000 จุดนะครับ ประมาณ 27นะฮะประมาณ 27 2730 นะครับ ถึง 2750 ได้อยู่ประมาณช่วง S1 ถึง R1 นะฮะ S1 กับ R1 นะครับราคาก็จะวิ่งผ่าน pivot ไป pivot มานะครับ ส่วนในรูปของตัว Sto นะครับ Sto เป็น sideway ชัดเจนนะครับ volume ตัดเป็นเขียวจริงมีตุ่มเขียวขึ้นนะแต่ Sto แบบว่าเป็นวิ่งคู่ขนานกันเลยนะไม่มีการแตกไปถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยตัดลงแล้วก็เส้น Sto แยกออกยิ่งแสดงความชัดเจนหรือความแรงของแรง sell นะครับ แล้วก็อยู่โซน sell ด้วย อันเนี้ยอยู่โซน buy ก็จริงแต่ว่าเห็นมันจะขึ้นแล้วก็ volume ก็ยังมีน้อยอยู่นะครับเนี่ย เท่ากับหมายความว่าตอนนี้นะครับมี choice สำหรับวันนี้นะครับเป็น H1 เราจะได้วางแผนเล่นใน H1 เราใช้ H1 คุมนิดนึงนะฮะ นี้เบรกออกมาแต่ว่าการเป็น breakout ด้านข้างไปนะก็มีลงจังหวะลงทะลุมานะ แต่ก็คงเป็นด้านข้างครับ วันนี้ถ้าเกิดเล่นใน time frame H1 นะครับ เล่นเป็น day trade นะครับ จบในวันไม่ต้องถือยาวนะครับ เล่นอยู่ในกรอบก่อนนะครับ ก็คือระหว่าง S1 กับ R1 นะ S1 R1 นะรอดูนะครับว่าถ้าไปชนกรอบไม่ผ่านแล้วก็ sell ลงมา ชนกรอบล่างเป็นแนวรับไม่ผ่านก็ buy ขึ้นไป แล้วก็ตั้ง SL บางๆนะครับ แล้วก็ถ้าทะลุด้านใดด้านหนึ่งก็คือให้ follow ตามขึ้นไปนะครับ ทะลุ R1 ขึ้นไปก็ไล่เก็บเลยครับ R2 R3 R4 นะครับ ถ้าทะลุ S1 ลงไปก็ TP ก็ S2 S3 นะครับวิ่งอย่างนี้นะครับเห็นว่าจะไม่ไปไหนเลยวิ่งอยู่ในนี้ว่าน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบเลขของตัว M5 กับ M15 มากกว่านี้ นี่ M5 จะค่อนข้างชัดเจนนะไม่ได้วิ่งไปไหนเลยนี่แต่รูปกรอบแต่ในกรอบ M5 นิดหนึ่งข้างหนึ่งเป็น M15 นิดหนึ่ง ในส่วน time frame M15 นะครับคือบอกเลยว่าตัว GL เวลาดูง่ายหนึ่งมันมี trend block ให้ชัดเจนดูว่าตอนนี้เน้น buy หรือเน้น sell ดีนะครับ แล้วก็ดู Sto ของ volume ประกอบไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูแท่งเทียนเนี่ยR1 ก็ เลยกรอบมานิดหนึ่งเพราะนั้นดูตามที่แนว S กับ R จะดีกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นแนว sell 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 ลงมานะครับ ก็ยังมีจังหวะที่ โดนกดอยู่นะครับ แต่ลองดูนะ เดี๋ยวลงมาเจอตัวS1 นะครับ 2790 ดูว่าผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านเด้งกลับขึ้นไปก็เน้น buy ให้ไปเก็บแถว pivot หรือว่ากรอบบนก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูตรง Sto Volume ตรงนี้ประกอบเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจที่อยากได้ตัว Indicator ดูง่ายๆนะฮะถ้าใช้เทคนิคง่ายๆแบบนี้นะครับ สามารถ add มาที่ @gnclub นะครับ มี at นะฮะแล้วตัว G ตัว N แล้วก็ CLUB ครับที่บ้านเขียวนะครับ หรือว่าคลิกไปหน้าโปรไฟล์แล้วก็ติดต่อแอดมินแล้วก็สามารถที่จะขอได้นะครับ รับรองฮะคุณจะมีตัวผู้ช่วยดีๆ แบบนี้นะครับ ตลอดดูง่ายเล่นได้ทุกคู่ทุกคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็น คู่เงินทั้งหมดนะครับ หรือว่า Bitcoin หรือว่าเป็น oil น้ำมัน US 30 US 100เล่นได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เราก็มีสอนสดทุกวันเสาร์นะสำหรับผู้ที่ใช้ตัว Indicator นี้แบบนี้เรามีทั้งนี่ตัว Trend Box นะครับ มีตัว Store Volume บอกนะครับ แล้วก็มีตัวกรอบราคานะครับ แล้วก็มี Pivot มี Support Resistance ถึง 5 ระดับนะครับทำให้คุณรู้ว่าแนวถัดไปจะเป็นอย่างไรบ้าง มี Demand Zone Supply Zone นะครับที่ว่ามีครบหมดเลยได้มีนิ้ว FVG นี่ Fair Value Gap ให้คุณสามารถใช้ในจังหวะที่ ขายเพิ่มขึ้น กันครับผมรับรองครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการเทรดไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายครับ เจอกันใน Live and Talk นะครับ Talk and Trade <laughs> กับโค้ชยอดและตัวเจียว General Life แล้ววันนี้สวัสดีครับ